สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านะคะ เราแนะนำรถกระบะราคาถูกให้ชมนะคะ ถ้าถูกใจอย่างไรมีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป ติดต่อโดยตรงและควรเดินทางไปดูด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ ประโยชน์สูงสุดของตัวท่านนะคะ เพราะทางแอดไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ คันนี้ค่ะ ทางด้านผู้ขายลงราคาไว้ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ อีซูซุ ดีแมกซ์ สเปคแคป สองจุดห้า ดีเซล เครื่องยนต์คอมมอนเรล เครื่องเดินดี เดินนิ่ง เดินเรียบ น้ำไม่ดัน สตาร์ททีเดียวติดนะคะ แอร์เย็น คัสซีสวย ด้านหลังปูกระบะเรียบร้อยค่ะ เป็นรถเกียร์ธรรมดา พวงมาลัยพาวเวอร์ ภาษี หกหก พร้อมโอนค่ะ รถอยู่รังสิตนครนายกคลอง สิบสาม นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เน้นเดินทางไปดูด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารต่างๆ ให้เป็นที่พึงพอใจค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายเราใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ